ค่ะให้พี่แอร์ดูให้หน่อยว่าเออบางคนมีลูกเพจถามมาว่าบางคนเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะเขาบอกว่าบางคนไม่ไม่ถูกหวยเลยหรือว่าถูกก็ถูกเลขท้ายสองตัวสามตัวเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
จ้ะ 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 จ้ะ
คือพี่แอร์ดูว่าอ่ะบางคนเนี่ยจะเป็นไปได้ไหมที่เขาจะถูกรางวัลที่หนึ่งเลยรวยๆทีเดียวเป็นเงินหลายๆล้านอะไรประมาณนี้มีวันไหนบ้าง
อ่ะ อ่ะโอเค โอเคฟันธงนะครับสำหรับคนที่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับก้อนใหญ่นะครับกระเป๋าตุงนะครับ
ดวงD วาไรตี้
ฟันธงได้แก่คน วันพุธนะครับ ได้ไพ่หกเหรียญ
ค่ะ
หกเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าอิสระทางการเงินเพราะฉะนั้นโอกาสรางวัลที่หนึ่งมาแน่นอนเลยนะครับ
อ่ามีวันไหนอีกคะพี่แอร์
แล้วก็มีตำแหน่งของนะครับ
วัน
วันอาทิตย์
อาทิตย์อ๋อ
นะครับ The Star The Star นี้ค่อนข้างฟันธงเลยว่าถ้าคุณซื้อชุด ไม่ว่าจะชุดสองใบห้าใบ
ค่ะ
คุณมีสิทธิ์เป็นเศรษฐีเงินล้าน
อ๋อ
นะครับ
ต้องซื้อสองใบขึ้นไปใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ๋อค่ะ
และ คุณจะยังโชคดีอีกสองวันย้อนกลับมานะครับ
ค่ะ
คนวันจันทร์
อ่า
นี่ได้ King of Club
อ่า
แปลว่ามีความสุขกับการเป็นมหาเศรษฐีนั่งกินนอนกิน
ค่ะ
นะครับและ
ก็ได้เงินวันจันทร์ก็ได้เงินก็หลายล้านเหมือนกันใช่ไหมเออ
ถูกต้องนะครับและสุดท้ายนะครับย้อนกลับมานะครับเมื่อกี้เราพุธ
ค่ะ
อาทิตย์จันทร์และมาวันอังคารเด็กถือเหรียญดาวราชาโชค
ค่ะ
คำว่าราชาโชคแปลว่าสิ่งที่คุณรอคอยจากการไม่เคยถูกหวยเลยหรือถูกเล็กๆน้อยๆหรือถูกกระปิดกระปอยวันนี้คุณ ถูกแจ็คพอตรางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอนครับ
ค่ะอ่า
ฟันธงสี่วันเลยนะครับพุธ อาทิตย์จันทร์และอังคารครับ
ค่ะ